ทำนะครับตามสโลแกนเลยแล้วก็ผู้ใหญ่เลยแล้วตอนเพิ่งมารู้ในปี
อืม ครับ อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบ
ครับ
ว่าต่อตลอดที่เราทำมา
ครับ
อันนั้นคือการเป็นจุดเริ่มต้นของสภาเด็กและเยาวชนในตำบลบ้านกวางณตอนนั้นเพราะเพราะซึ่งตอนนั้นคือเราทำในช่วงของพศ
อืม ครับ อ่า
สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถึงสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
ห้าสิบ
ซึ่งตอนนั้นคือไม่ได้มีพรบรองรับว่าให้มีสภาตำบลหญิงแต่ก็จะมีงบประมาณส่วนหนึ่งนะครับ
อ๋อ ครับ อ่า อืม
มา support
ครับ
ในอบตของเรา
ครับ
นะครับแล้วเราก็ไม่รู้นะว่า
อ่า
มาจากหน่วยงานไหนหรือว่าอะไรอย่างนี้แต่จะมาเน้นหนักในปี
อืมกับนั้นทัด อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบ
ครับก็ตอนนั้นก็ทำอย่างเดียวนะทำอย่างเดียวมีความสุขนะทำกิจกรรมไปผู้ใหญ่มามีหน้าที่หาเงินมา
ใช่ครับ ใช่
<laughs> ให้กับเรานะฮะในช่วงมัธยมอ่าก็คือพอผ่านมาเนี่ยคือจะมีช่วงของมัธประถมมัธยมแล้วก็อุดมศึกษา
ใช่ครับสนับ
แน่นอนครับคุณพ่อคุณแม่ที่ฟังรายการนี้อยู่แล้วเอ๊ะเด็กๆมีหลายท่านสอบถามมานะว่าสภาเด็กเองเนี่ยไม่ได้บอกกำหนดอายุอ่ะเด็กๆประถมร่วมกันได้ไหมนี่ไงนะครับณนนท์เนี่ยบุรินทร์เนี่ยทำตั้งแต่ปสามอ่ะอันนั้นสภาเด็กชนเองเนี่ยน้องๆเข้ามาได้คราวนี้ถามในส่วนของณนนท์เองนะครับว่า ความรู้สึกนะตอนนั้นเนี่ยที่เป็นเด็กกิจกรรมแล้วนะประถมมัธยมนะแล้วก็อุดมศึกษาเนี่ยต่างกันไหมกับการทำกิจกรรมนะได้อะไรต่างกันไหมการดูแลตัวเองแตกต่างกันไหมเล่าให้ฟังหน่อยครับ
เราต้องบอกก่อนว่าเวลาเปลี่ยนทำให้ความคิดความรู้สึกทัศนคติของเราก็เปลี่ยนจริงๆทุกอย่างอยู่อยู่กับเราแบบเป็นจุดเดิมเลยไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงนะครับแต่สำคัญที่สุดคือความคิดของเราความคิดของเราเปลี่ยนไป
ครับ อืม ครับ ครับ อืม อ่า
อย่างเช่นในระดับประถมประถมเนี่ยก้าวสู่มัธยม
ครับ อืม
เราก็เปลี่ยนไปว่าการทำกิจกรรมเนี่ยมันส่งผลต่อเราไง
ครับ อ่า
แล้วแล้วมันมีจุดพลิกเลยว่าพ่อแม่ครับเข้ามาคุยกับเราว่าหยุดได้ไหม
ครับ อ่า
ขอให้เราหยุดได้ไหมเรื่องของการทำกิจกรรมนะ
ครับ ครับ
ซึ่งเรารู้ว่าทำไมต้องให้เรา เพราะเรารักในสิ่งที่เราทำในสิ่งที่เราชอบ
อืม ครับ อืม
นะครับมันก็เป็น question mark สำหรับ
ครับ
ณนนท์มาตลอดว่าทำไม
อืม
แต่พอเสร็จแล้วปุ๊บนะครับมาอยู่ในระดับมัธยมเนี่ย
อืม ครับ
เราเริ่มรู้แล้วว่า พ่อแม่มีเหตุผลว่าการทำกิจกรรมเนี่ยจะทำให้อนาคตของเราเสีย
อืม
นะครับสนใจแต่กิจกรรมโดยไม่สนใจเรื่องของการเรียน
ครับ อ่า อืม
ครับผมพ่อแม่ก็เริ่มจะคลายมาทีละนิดทีละนิดว่าทำไมถึงให้เราหยุดเถอะหยุดเถอะอะไร
ครับ อ่า ครับหยุดเถอะนะ
ถามว่าบุรินหยุดไหมบุรินไม่หยุดโดยใส่ไม่เคยออกไปทำกิจกรรมแล้วไม่หยุดบางครั้งนะครับต้องบอกพี่ก่อนว่าไปทำกิจกรรม
หยุดไหมครับ เอาไม่หยุดนะ ครับ อืม ครับ อืม
เพราะกลัวมากเลยว่าเอ๊ะเราไปปุ๊บ พ่อแม่จะด่าไหมอะไรอย่างเงี้ยครับโดยไม่สนใจกัน
ครับ อืม
แต่ถามว่าเราสนใจไหมเราสนใจ
อืม ครับ อืม
โด ยที่ตอนนั้นนะครับเราแบ่งเลยทำกิจกรรมห้าสิบ
ครับ อืม
นะครับแล้วก็การเรียนห้าสิบซึ่ง
ครับ
เรา เป็นตาชั่งนะครับ
ครับ
ก็คือเราให้เท่าเทียมกันเลยอย่างเช่นสมองของเราเนี่ยเราพัฒนาคือ
อ่า ครับ
อี คิว และ ไอ คิว ไปพร้อมกัน
อืม อืมนะตอนนี้วิเคราะห์ได้เพราะ
นะครับเพราะว่าเรา
ตอนตอนนี้บุรินทร์วิเคราะห์ได้เพราะว่าตอนนี้เรียนเรียนนี้ละเรียนสายสายนี้โดยตรงแต่ตอนนั้นเองเนี่ยก็ไม่ได้
ใช่
ไม่ได้วิเคราะห์แบบนี้ใช่ไหมตอนนั้นก็เอาแบ่งฉันทำกิจกรรม
ไม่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 ได้วิเคราะห์ตอนนั้น
ฉันก็ต้องทำกิจกรรมที่ฉันรักอีกส่วนหนึ่งฉันก็ดูแลการเรียนตัวเองอ่ะคือไม่ไม่สอบตกนะให้กับพ่อแม่
ใช่ ใช่
ช่วงช่วงมัธยมเองเนี่ยทุกคนก็จะมีความฝันนะน้องๆอ่ะ
ใช่
เขาก็ต้องมีความฝันว่าเออฉันจะเป็นอะไรเป็นวิศวกรเป็นหมอเป็นอะไรอ่ะมีความฝันไหมว่าเอ่อโตขึ้นจะเป็นอะไรคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องวางละวางแผนชีวิตละตอนนั้นอ่ะมัธยมอ่ะช่วงมหนึ่งมสองเนี่ยตอนนั้นฝันอยากเป็นอะไรครับ
ณตอนนั้น
ครับ
นะครับไม่ได้มีความฝันในตัวเองเลย
อืม อืม
เข้า
ครับ
สายวิทย์คณิตซึ่งมสองอยู่ห้อง M
ครับ
เอ็ม อี พี ที่มันเป็นเรื่องของเป็นเรื่องของโปรแกรมเรื่องของภาษาอังกฤษหมดเลยและรวมถึงเป็นเด็กสายวิทย์คณิตนะครับ
ครับ อ่า
เรียนวิทย์คณิตมาเลยตั้งแต่มหนึ่งถึงมหก
ครับ
ครับผมเพราะอะไรเพราะเลือกตามพ่อแม่
อ่า นะคุณพ่อ
เพราะแบบพ่อแม่อยากให้เป็น
เป็นอะไรฮะ
อ่าแม่อยากเป็นคุณหมอแม่อยากให้เป็นสาธารณสุขแม่อยากให้เป็นพยาบาลเพราะว่า
โอ้ ครับ ครับ
จะต้องมาดูแลแม่ในยามเจ็บป่วย
อืม
ตรงนี้ครับเราก็ทนเรียนตั้งสามปีเลยนะครับพี่มหนึ่งมสองมสาม
ครับ ฮะ ก็คือเรียนสายวิทย์เลย
อ่าอันต้องเปิดใจนะอันเปิดใจใช่
อ่าอ่าฮะ อ๋อครับอืม
พอเสร็จแล้วปุ๊บ ที่บอกว่ามันจะมีพรบเรื่องของ จัดตั้งเรื่องของสภาเด็กในปีพรบสองพันห้าร้อยหกสิบนะครับฉบับที่สองที่แก้ไขนะครับ
ครับ ครับ
ก็เราก็มีโอกาสเข้าไปทำใน ตำบล
อืม
นะครับซึ่งตอนนั้นคือเราอยู่ในช่วงของมัธยมที่ทำตำบลอำเภอจังหวัด
ครับ
มันก็เกิดจุดหักเหของชีวิต
อืม
ต้องบอกก่อนว่าเป็นจุดเปลี่ยนแปลงและจุดหักเหของชีวิตเลยครับพี่ก็คือเรามีความคิดที่เปลี่ยนไป
ครับ อืม
เราไม่ได้ชอบสายวิทย์คณิตนะ
ครับ
เราไม่ได้ชอบอาชีพที่สายสุขภาพนะแต่เรารักเราชอบในสายสังคมการช่วยเหลือการเป็นจิตอาสาการช่วยเหลือโดยเฉพาะเด็กและเยาวชนหรือเพื่อนเราด้วยกันนะครับ
ครับ
อันนี้เราแบบเห็นความสำคัญทำให้ความคิดของคุณพ่อคุณแม่และความคิดของเรามันไม่ตรงกัน
อืม
มันก็เป็นจุดหักเหในช่วงของม สี่ ในการเลือกสายเรียนให้มันตรงกับวิชาชีพของเรา
ครับ อืม
ณตอนนั้น
ครับใช่
ก็บอกว่าไม่อยากเป็นสาย